ช่วงงานฝีมือ งามบ่จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะสลักมะละกอกันนะคะ เป็นดอกผีเสื้อเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของเราก็คือทำเกสรนะคะ ทำเป็นลักษณะกลมๆเลยค่ะ ยางมันจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะละกอของเรามันยังสดอยู่นะคะ เอาผ้าเช็ดออกค่ะ แล้วก็เอารอบนอกออกนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ใครที่แพ้ยางมะละกอนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ทำตกแต่งขอบค่ะ ให้มันโค้งมนนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มทำกลีบเลยนะคะ ทำเป็นหยักๆค่ะ แล้วก็เอารอบนอกออกนะคะ ถ้ามันไม่ขาดเราก็ตัดอีกทีนึงค่ะ ค่อยๆหยักนะคะ ตวัดข้อมือไปมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาด้านในออกค่ะ ต้องดูด้วยนะคะ ถ้ามันไม่ขาดเราก็กรีดอีกทีนึงก็ได้ค่ะ เราก็มาตกแต่งก่อนที่จะขึ้นกลีบอันใหม่นะคะ ทำสลับหว่างค่ะ แสงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคน วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ อันนี้คือตัดเสียงฝนออกแล้วนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามรับชมช่องเล็กๆของ Siri Channel นะคะ ฝากทุกคนไว้ในใจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกินแซ่บๆ หรือว่าช่วงงานฝีมือนะคะ กลีบชั้นต่อไปนะคะทุกคน เราจะต้องทำให้มันไล่ระดับนะคะ ให้มันต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องพยายามตัดออกเรื่อยๆนะคะ เนื้อมะละกอ แล้วก็หยักไปเลยค่ะ มันจะต้องไล่ระดับลงนะคะทุกคน สูงไปต่ำนะคะ ตรงกลางมันจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าพื้นที่มันน้อย ระวังปลายมีดนะคะ มันจะไปตัดกลีบด้านนอก มีคนถามเข้ามานะคะว่าจะเริ่มแกะสลักยังไงนะคะ โดยส่วนตัวของหนูแล้วนะคะ ที่หนูเริ่มแกะสลักเลยก็คือเป็นลายดอกรักเร่ค่ะ ลายง่ายๆไปก่อนนะคะ คือเราฝึกทำให้มันจนแบบว่าให้มันชินมือให้มันรู้น้ำหนักมือของเรานะคะ แล้วเราค่อยไปทำลายอื่นค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ท้อนะคะ ลายรักเร่เป็นลายที่ง่ายที่สุดแล้วค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เกสร ต่อไปเราก็จะทำกลีบดอกค่ะ ก็คว้านลักษณะโค้งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ มันไม่ขาดเราก็ตัดออกค่ะ โค้งนิดนึงนะคะ เสียงรถไฟนะคะทุกคนได้ยินไหม ตัดออกนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ ยังกะระยะไม่ถูกนะคะ ให้ทำมาร์กก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่พลาดนะคะ กลีบของเราจะได้เท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำหยักเหมือนเดิมค่ะ มันจะเป็นลักษณะตามที่เราควานเลยค่ะ โค้งนิดหน่อยนะคะ ก็หยักไปเลยค่ะ ค่อยๆทำค่ะ แบบนี้นะคะ ชึบ ชั้นต่อไปค่ะ ควานเป็นลักษณะโค้งนะคะ สลับกลีบเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัดนิดนึงนะคะ ตกแต่งหน่อยค่ะ ถ้ามันไม่สวยเราก็ตกแต่งได้อีกนะคะ ทำโค้งนิดนึงนะคะ ตัดค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ครบทุกกลีบก่อนนะคะ แล้วเราค่อยหยักทีเดียวนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ค่อยๆทำค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยักเลยนะคะ เหมือนชั้นแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสักสองดอกนะคะ วันนี้จะไปไวนิดนึงค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วนะคะทุกคน แสงมันไม่ค่อยดีค่ะ มันมืดนะคะ ดอกที่สองก็ทำเหมือนเดิมค่ะทุกคน หยักๆค่ะ ทำเป็นกลีบสองชั้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าขนาดเล็กกว่านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะทำเป็นใบไม้ง่ายๆด้วยนะคะ ฝนเริ่มจะตกอีกแล้วค่ะทุกคน ส่วนใบไม้นี่หนูจะ ไม่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ใบไม้ก็ทำเหมือนกันกับคลิปก่อนๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เขาไม่ได้เรียกว่าใบไม้นะคะทุกคน หนูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ มันลักษณะคล้ายๆใบไม้นะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นกลีบสลับไปมานะคะ หนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกันค่ะทุกคน ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเพลินๆค่ะ เอาด้านนอกออกด้วยนะคะ แล้วก็บิดข้อมือนิดนึงค่ะ โค้งนิดหน่อยนะคะ เราจะแต่งให้มันโค้งหน่อย ให้มันพลิ้วนะคะทุกคน ตัดออกค่ะ สลับกันไปมาอย่างนี้ค่ะ จนกว่าจะ สุดตรงปลายมันเลยนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เป็นแกะสลักแตงโมนะคะทุกคน ของอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เป็นดอกกุหลาบค่ะ อันนั้นก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ดอกกุหลาบง่ายๆค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หนูแกะแบบว่าเป็นลูกๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองค่ะ ที่แกะทั้งลูกเลยนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เสียงนกจะเยอะนิดนึงนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ นกเยอะนะคะแถวนี้ ร้องทุกวันเลยค่ะ ร้องทั้งวันค่ะ แล้วก็มาทำหยักนิดหน่อยนะคะ หยักไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนสุดตรงปลายมันเลยนะคะ ค่อยๆทำค่ะ เราก็เอารอบนอกออกด้วยนะคะ ชิป นี่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือใบไม้ง่ายๆเลยค่ะที่หนูทำ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งขอบนะคะ เพื่อที่จะให้ผลงานของเราดูเด่นขึ้น แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ ตรงไหนมันไม่คมไม่ชัดนะคะ เก็บเศษออกค่ะ ค่อยๆทำค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกผีเสื้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย